สำหรับทั้งโลกที่นี่เป็นสถานที่สำคัญของสถาบันกษัตริย์อังกฤษสัญลักษณ์ของมันแต่สำหรับกษัตริย์แล้วที่นี่เป็นที่ประทับที่ไม่มีใครรักอย่างเปิดเผยแสงสว่าง ทุกปีหลายคนใฝ่ฝันที่จะผลักดันประตูเหล็กสีดำสูงที่มียอดทองคำของพระราชวังบักกิงแฮมชื่นชมบันไดอันยิ่งใหญ่ที่มีลูกกรงทองแดงสองชั้นเดินผ่านผลงานชิ้นเอกของแรมแบรนด์รูเบนหรือเวอร์เมีย หรือจินตนาการว่าตัวเองกำลังมีส่วนร่วมในงานเลี้ยงของรัฐในห้องบอลรูมอันโออา สถานที่อันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์อังกฤษซึ่งเป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของราชวงศ์ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์ของพระราชินีวิกตอเรียในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบ เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันที่จะต้องสังเกตว่าสิ่งที่คนทั้งโลกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์ของราชวงศ์มีน้อยมากอุทธรไปยังสมาชิกของราชวงศ์ด้วยริชาร์ดฟิตวิลเลียมผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์อธิบาย ที่อยู่อาศัยอันโด่งดังซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนแต่ที่ซึ่งกษัตริย์อังกฤษไม่เต็มใจที่จะอาศัยอยู่ใหญ่เกินไปเย็นเกินไปเข้มงวดเกินไป พระราชวังบักกิงแฮมมีห้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ห้อง แบ่งเป็นห้องรับรอง สิบเก้า ห้องห้องสงวนสำหรับราชวงศ์และแขก ห้าสิบสอง ห้องห้องพนักงาน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ห้องห้องน้ำ เจ็ดสิบแปด ห้อง และสำนักงานไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสอง ห้องเมืองที่แท้จริงในเมืองที่พนักงานหลายร้อยคนพลุกพล่านตามทางเดินพร้อมที่จะขัดหน้าต่าง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาน หรือดูแลให้หลอดไฟ สี่หมื่น ดวงทำงานได้อย่างถูกต้อง วังอันโออาอย่างแน่นอนแต่ไม่ใช่บ้านที่ชีวิตดีพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปดซึ่งครองราชย์ด้วยพายุหมุนทรงบ่นถึงความมืดมนของสถานที่นั้นในขณะที่จอร์จที่หกน้องชายของเขาอธิบายว่ามันเป็น กล่องน้ำแข็งอย่างแท้จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตถึงเวลาของอลิซาเบธที่สองที่ถูกวินสตันเชอร์ชิลบังคับให้ตั้งถิ่นฐานในพระราชวังบักกิงแฮมเผชิญหน้ากับสิงโตเฒ่าหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะทักท้วง พระราชินีจึงเสด็จไปประทับในอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวทางฝั่งเหนือของพระราชวังซึ่งเป็นส่วนเล็กๆของอาคารซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมหนึ่งของอาคารที่เต็มไปด้วยร่างจดหมายมันจะต้องใช้เวลากว่าเขาจะชินกับมัน สุนัขคอกี้อันเป็นที่รักของเขาก็เช่นกันด้วยความกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพวกเขาอลิซาเบธที่สองจึงสั่งให้ยกตะกร้าขึ้นแต่สำหรับพวกหนูที่ครองราชย์ในวังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบารักโอบามายังคงจำมันได้ ในระหว่างการเยือนอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาได้ออกคำสั่งอย่างเคร่งครัดที่จะไม่แจ้งให้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งทราบถึงการปรากฏตัวที่ไม่ต้องการของพวกเขา เธอผู้มีความน่ากลัวของสัตว์ฟันแทะ ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ชาร์ลส์ที่สามและคามิลล่าต้องการเข้าครอบครองสถานที่นี้เมื่อสิ้นสุดโครงการปรับปรุงหลักที่วางแผนไว้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สายไฟท่อระบบทำความร้อน อาคารไม่ได้รับการปรับปรุงใดๆนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองการเรียกเก็บเงินจำนวนมหาศาลเกือบ สี่ร้อยสามสิบ ล้านยูโรสำหรับผู้เสียภาษีชาวอังกฤษ หลายครั้งที่ชาร์ลส์ที่สามแชมป์ด้านนิเวศวิทยาได้แจ้งให้ทราบว่าเขาแทบจะไม่ผูกพันกับวังแห่งนี้ซึ่งไม่เหมาะกับโลกสมัยใหม่ และรู้สึกท้อแท้กับค่าไฟที่จ่ายไปในปี สองพันยี่สิบสาม เขาสั่งให้ลดอุณหภูมิลงหรือปิดหม้อน้ำในบางห้องในส่วนของสระว่ายน้ำไม่มีระบบทำความร้อนอีกต่อไป ในตอนนี้ทั้งคู่ยังคงอาศัยอยู่ที่คลาเรนซ์เฮาส์ซึ่งเป็นที่พักอาศัยอันอบอุ่นสบายในลอนดอนของพวกเขา เมื่อพวกเขาย้ายมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่งปีหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระราชินีซึ่งเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขณะมีพระชนมายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง พรรษา ทั้งคู่ได้มอบหมายให้โรเบิร์ตคิเมผู้มีความสามารถด้วยงานตกแต่งภายในให้สดชื่น ทำให้ที่อยู่อาศัยที่สวยงามแห่งนี้มีราคาเพียงไม่กี่ร้อยห่างจากพระราชวังบักกิงแฮมเพียงไม่กี่เมตรบ้านอันอบอุ่นสง่างามและอบอุ่นสบายเมื่องานปรับปรุงพระราชวังบักกิงแฮมเสร็จสิ้น พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและคามิลล่าจะมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีย้ายช้าไปหน่อย ในระหว่างนี้งานปาร์ตี้ในสวนเมื่อเร็วๆนี้เช่นเดียวกับงานเลี้ยงรับรอง งานเลี้ยงอาหารค่ำและงานเลี้ยงของรัฐยังคงเว้นจังหวะชีวิตประจำวันของเขาและรักษาเวทมนต์ของเขาไว้ มีการประกาศแนวคิดในการเปิดประตูสู่สาธารณะมากขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้สูงสุดและครอบคลุมต้นทุนการดำเนินงานแต่ที่ประทับอย่างเป็นทางการของกษัตริย์อังกฤษก็ไม่สามารถจะว่างเปล่าได้อย่างเหมาะสม เชื่อกันว่าเมื่องานปรับปรุงเสร็จสิ้นพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและคามิลล่าจะย้ายไปที่พระราชวังบักกิงแฮมซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกว่าเป็นที่ตั้งของสถาบันกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงที่สุด และในเชิงสัญลักษณ์คงจะน่าเสียดายหากที่ประทับนั้นว่างเปล่า ริชาร์ดฟิตวิลเลียมขีดเส้นใต้ไว้หากชาร์ลส์ที่สามและคามิลล่ายังคงมีโอกาสหลบหนีเคทมิดเดิลตันและวิลเลียมเช่นเดียวกับอลิซาเบธที่สองในสมัยของเธอก็ไม่น่าจะมีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อถึงเวลา